สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้แอดมิน ก็จะ มาเปลี่ยน แบตเตอรี่ มาสด้า สอง รุ่นปี สองพันสิบ นะครับ ก็ไขควงเล็กแกะ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ดึงออก ค่อยๆดึง ค่อยๆงัดนะครับ แล้วก็ดูว่ามุมไหนจะใช้ไขควง แบนนะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็บิดนิดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีร่องสำหรับปลายไขควงแบน แหย่เข้าไปแล้วก็บิดนิดหนึ่ง มันก็จะ เด้งขึ้น นะครับ เมื่อเด้งขึ้นค่อยๆเปิดฝาออก เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับที่จะเปลี่ยน แบตเตอรี่ก็ดูนะครับ ใช้เบอร์ ซี อาร์ หนึ่งหกสองศูนย์ ใช้เบอร์นี้นะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ซี อาร์ หกสองศูนย์ ใช้ไขควงแบนเล็กๆ ค่อยๆงัดเบาๆขึ้นมานะครับ ค่อยๆงัดเบาๆขึ้นมา ที่จริงมันก็ไม่แน่นนะครับ ค่อยๆแงะขึ้นมา มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็หยิบออก นะครับ แล้วก็สังเกตว่า ส่วนไหนมันอยู่ข้างบน ด้านไหนมันอยู่ข้างล่าง ดูดีๆนะครับ นะครับ ด้านนี้ ด้านบวก ด้านบวกนะครับ ด้านบวก ด้านบวก ก็จะคว่ำลง ข้างล่าง เอาลบขึ้นมาข้างบน จะมีเครื่องหมายบวก อยู่ในตัวกุญแจนะครับ เอาบวกลงข้างล่าง แล้วก็หงายลบขึ้นข้างบน แล้วก็กด ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป แล้วก็กดให้มัน เข้าล็อก กดให้มันเข้าล็อกนิดหนึ่ง ค่อยๆกดเข้าไปครับ พอกด มันก็จะดังแก๊ก ก็เป็นว่า เข้าที่เข้าทาง เสร็จแล้ว ก็มาดูว่าอันไหนมันอยู่ส่วนไหน สังเกต นะครับ ตัวสปริงตรงนี้มันจะอยู่ตรงกันกับ ด้าน ลบของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ค่อยๆ ประกบกันเข้า แล้วก็กด ทั้งสองข้างให้มันเข้ากัน มันก็จะมีตัวล็อกอยู่ในตัวเป็นพลาสติกนะครับ กดเข้าไปดังแก๊ก นะครับ ดูความเรียบร้อยเข้าหมดทุกด้านหรือเปล่า นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวกุญแจ นะครับ เสียบเข้าคืน ด้านเดิมนะครับ ด้านเดิม ถ้าผิดด้านมันก็จะเสียบไม่เข้านะครับ นะครับ โอเคครับ สังเกตดูตัวปุ่มกลมๆสีขาว จะอยู่ฝั่งด้านกดนะครับ กดเข้าไปนะครับ ค่อยๆกดเข้าไป นะครับ สัญลักษณ์จะอยู่ด้านที่ไม่มีอะไร ตัวปุ่มสีขาวจะอยู่ด้านกด กดล็อก กด ปลดล็อกนะครับ กดเข้าไปก็แก๊ก เสร็จแล้วก็กดแล้วก็เก็บ ดอกกุญแจเข้าไว้ นี่ก็เป็นอันว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่ มาสด้า สอง ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูว่ามันจะกดติดหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับ กดติด กดแก๊กแล้วก็จะ
ได้แล้ว แบตหมด
ไฟกระพริบกดล็อกได้ กดติด กดติดตามนะครับ โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เผื่อมีคลิปดีๆ จะได้ ชมก่อนคนอื่น สวัสดีครับ